ตีบอมไล่ตีระเบิดลงปานนี้กูนี่ได้เป็นการต้นื่องบินเจ็ตแบบไฟอีพิกไป็นระเบิดบอกแล้วกูนี่มันสุดยอดตากเปล่า,า,รราจริง เบาเอ้ยบาเบาเอ้เคยรู้กับหัวร้อนไหมหัวร้อนมือัรรลุทีว่วร้อนย่างเงี้ยบอกว่าหัวมันร้อนเดะเดเดะเดะเดเมึงยุตงนลมึดินได้ยังไงเดเดะนี่คือเคย ก็แม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับณวันเี็กก็ไปอยู่กับพ่อมบาบูกันได้ายการโอ้โหพิ่เซตทีวีอยู่กันในเกมจัดส์คอร์ดสามอีกแล้วก็ครับก็ไม่ละลาวนะครับสำหรับเกมจัดส์คอร์ดชุดมันนะชุดชาติตาลีบันแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเนี่ยกำลังตกปลาเลยเจมี่เจเจอยากไปของขวัญอยากกว้ากว้า กําังจัดที่ห่างหายกันไปนานนะครับสําหรับจัดคอสามก็ g r ับก็ไม่เล็วลาวนะครับนะอุ้ยรู้สึกว่าคิดถึงจังคิดถึงจริงจริงๆนะแม่น้องริกก็อยากกลายเป็นมัตเตอยีกรอบใช่ไหมล่ะน้องสาวหน้ากากเท่ดิดูมาเฮ้ยเอน้องสาวเอ้ยหน้ากากเท่เลยขอจับนมหน่อยได้จับนมหน่อยจับนมหน่อยจับนมหน่อย ขอจับนมหน่อยจับนมจับนมจับนมเออวันนั้นจับนมวันนั้นเลยเอ้ยนาทีเป็นอะไรมึงไปได้แล้วไอ้ยังบินไปไปไอรอนแมนอ่ะเหยียดปลอมจมทะเลไปแล้วมึงเอ้าเอาเอ้าเอาเฮ้ยบาติีกินติเกมดีมันก็ร้อยจริงๆเว้ยเหยียดปลอม ปลาเห็นไนมันกำลังตกปลากำลังตกปลาลุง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 อ้ลุงปลาลากมึงลุงทะเลไปฮ่้ยกูไปดีกว่าเห็นยอผมมันรวอเกินเก็บดีรู้สึกว่าทาง้รนของจัสโคสา3นะครับกำลังจะอัปเดตระบบมันติเพลเยอร์เข้ามานะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะสุดยอดทางเปล่าน่าดูถ้าอัพกันเก้ามาดิเวยรับประกันเลยว่าตาลีบันแบบสุดยอดผม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะอัปเดต ไม่ตอนไหนนะครับแต่ว่ามีข่าวนะครับมีข่าวว่ามานะครับว่าจัสคอร์ดสามเนี่ยจะเอเป็นทางด้านของโหมดออนไลน์นะครับในผู้เล่นเนี่ยเข้ามาเล่นด้วยกันได้แต่จริงๆแล้วผมว่าก็สมควรจะมีนั่นแหละเพราะว่าจัสคอร์ดภาค2เนี่ยสามารถเล่นโหมดมันตีเพย์เยอร์กันได้เนาะเออแต่ว่าภาค3เนี่ย ทำม,มาดีซะเปล่าแล้วครับแต่ว่าดันเอาหมดมันตีเพย์เยอะออกนะครับนะที่ไม่ได้อ,ออกแล้วมันไม่มีเลยต่างหากนะครับแต่ว่าเออพอรู้ข่าวว่ามันจะเอาเข้ามาก็รู้สึกกุประทับใจเหลือเกิน <laughs> อย่างนอีดอกนี่ทีแ่แบงกเลยเหยียดพรอมไปติดอยู่กับลมซะแต่ตมึงไปติดอยู่กับลมเป็นมนุษย์ลมว <laughs> ิยาหลังคาตรงนี้นี่เรือมันจอดกันเยอะเหลือเกินมเมยเมยนยแต่เมื่อทำอะไรกันนะมึงอทำอะไรกันสองคนไอ พูดมากว่เป่าอุอยากจะขับรถนี่มานานแล้วเดี๋ยวขอติดในตั้นแป๊บหนึ่งขอติดในตัดนก่อนเลยรับประกันเลยว่าสุดยอดจริงเดี๋ยวขอติดก่อนนั้นรอเป๊บรอเป๊บรอพี่เป๊บมยเอาเลยทีเดีก็มาเลยนันนันนานันันนันนานานันนันลไปแลยมือหย่าช่ ยัเยเดเทยัดเโคนเทไอเยโอคนเทไอชั์เป็นคนสะเทินลบสะเทินบกเลยเนี่ยผมไปสะพานตรงนั้นนี่มันยาวเหลือเกินแมแต่ผมระเบิดสะพานตรงนี้ดิรับประกันเลยว่ามันน่าจะเป็น่ี่แบบว่านาจะยตังเปล่าจริงๆๆมาแล้วพี่น้องเจ้าเตย นี filho, heart, ่นี่ดูการบินดูการล่อนไอ้จ้าลักาเด็ดเดดูการล่อนแบบพี่บูมการล่อนแบบพี่บูมเออเออมึงอย่าลงตะเลนเอยมึงอย่าลงตะเลนะ มึงอย่าลงทะเลนะกูกี้การวายมึงอย่าลงทะเลอย่าลงทะเลเหยียดร้อมนี้มันต้องไปกี้ตัวนี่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 เป็นยังไงหรอเป็นยังไงนี่อยากต่อไปได้อยากต่อได้อยากต่อได้อยากต่อได้อยากไม่ได้ต่อยังไม่ได้ต่ออตโวมันเป็นเทคนิคก็เป็นเป็นเทคนิคอ่เอออซีโก้ซีโก้อาติดไปติดไปอ่ะหนึ่งสองอ่สามโอเคอย่างละสามก็น่าจะเพียงพอ สำหรับการผักสะพานโง่ๆอันนี้ผมว่ามันต้องเป็นฉากระเบิดอันยอดเยี่ยมแน่เลยมันต้องกำกับโดยไม <c oughs> เคิลเบย์เฮ้ยผมว่ามันต้องเป็นฉากระเบิดที่สุดยอดตังเปล่าอย่างแน่นอนออเ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องเจ้าไต้ครับตอนนี้บาบูวอนทำการติดสะพานไปที่เรียบร้อยแล้ว <c oughs> <c oughs> อยากจะรู้จริงๆว่าไอ้สามสะพานที่เวลาร,ระเบิดประชาการแก่ไหน <c oughs> <c oughs> ตอนนี้นะครับผมทำการติดสะพานที่หนึ่งสะพานที่สองแล้วก็สะพานที่สามเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ บาบูมคิดว่าเมื่อทำการกดโตคิวเนี่ยมันต้องเกิดการเอก็กโพซีฟทำหให้สะพานท้งสามนี่พังลงมาแบบหนังฮอลลีวูดอย่างแน่นอน <c ười> แค่คิดก็เปียกแล้วกูเอาแล้วนะตีตู้วันฮอลลีวูดไปละมึงยัดเชยยัดเชกดเทีโอ้ยยัดไ่เจ้าละกาแค่นี้แหละแค่นี้แหละที่กูพอใจแล้วนะ เอออย่างน้อยกูได้ทำสะพานหักแบบรวดเดียวสามอันวินแหละครับวินแหละครับนะตื่อว่าวินแหละตื่อว่าสักเซสสักเซต <laughs> แม่รักกันดีนะเราสองคนถ <laughs> ึงกับมาปอดรักกันกลางถนนเลย <laughs> แม่เอ้ยแม่ กูรักดิเป็นเจ้าหวานมันจริงๆเฮ้มอสไซมอสไซเมอไซมอไซมอไซจ้าจนไปตันเหยียกูกูจนมึงได้แล้เอ้รถบัรแรก็รถบรรแรกรถมัรแรกเรืยไปรถมันแรงเหยียดแปแรกคันแรกเกเหยดองไปเดียเดียวเดียวเดียวเดียยว เมื่อกี้กูชนที่เด้อแม่กิวไปไหนแล้วไอ้อยันแยันแม่เบอร์ไยันระเบิดเลยยาดอกยายันแวรถพิเรยร์มึงมึงเพิ่เอเบอยันแร่เพิ่งเอาเบรอรถกลัวมันแรงอยู่แล้วเราเอ้แรงแรงแรง แล้วนี่คือเฮียอะไร <c oughs> มึงระเบิดไปแล้วมึงยังเกินตี่ได้อยู่วะ <c oughs> เนี่ยเฮ้ยบ้าเฮ้ยเฮ้ยบ้าบ้าเฮ้ยมึงเกินตี่ได้ปื้ยเหี้บอนี่มันรถบีสิงเลยยังไง <c oughs> นี่อย่างงี้ต้องเอสเตยดักหน้าเอสเตยดักหน้าเอ้ยบ่าเลยพี่น้องเจ้าไตเห็นยแมเอสเตย์เลยมึงเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องกูต้องไปดูกูกูเฮ้ยมึงมึงมึงย่อยขับกันได้สามัาทีกันได้ไหมเฮ้ยมันเกิดไ้มาเย็นฟ้องมันเป็นปังที่เย่มากเลย

เดี๋ยวผลักในการชนมันชนจอดยันแม่ให้มันดูในบ้านหล่นใครเป็นใครเป็นใครเราใครเป็นใครเออเออมึงจะไปได้มึงเงียบไปไม่ไปได้มึงเงียมึงจะไปไหนเงินรู้สึกเงียบแม่รถกูยกรอได้ไอ้แม่รถกูไปได้ไรวะกูนั่นรถกูต้องเข้าแล้ว <laughs> นี่พลังแรงดึงดึงเงยนี่คือการสตันลงว่าเดเดินเดเด <laughs> นเนนนนนรุนแรการเ <laughs> เค okay, ครับผมแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับไกรที่ว่ามาจมบเบรมใหม่มก็ตามแต่สมาร์เรนแน่ๆรายการโอเปเชนทีวีบนช่องนะครับนะวันนี้บาบูนมาทั้การตริบงตริบับ้นกันในเกมจัดก,กอดซามนะครับเตื่อเป็นอะไรที่แบบว่ามากี่ทีกี่ทีที่ก็หาแล้วเกินในเกมนี้ห <c oughs> มาเอา้ยมันถูกจริตจริงๆก็สำหรับโปรเจกต์ต่อไปนะครับคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของวัดด็อกสอกันบ้างนะครับแล้วก็สหรับกับ GTA แล้วก็จัดคอร์ดนะครับเพราะว่า3เกมนี้นี่บาบูมพูดตรงๆจากใจนะครับว่า มันมันถูกสไตล์ตัวเองแล้วเกินนะมันแบบเล่นกีตีกีตีี่ยมันก็ได้ปลดปล่อยก็ตองรักใครเดี๋ยวมาก็แรกก็ตะลักใครนะกันบาบูกัวตองขอขอบคุณครบเจ้ยก็มาใส่แตงกิ้วน้าจุดดีดด้วยครับำาราบนดีบ้วงบาบูบัวตองราเข้าไปก่อนครับไวัเจรกีบรเข้าใบใบก็โอมอ้อมอ้อมอ้อโอ้อโอ้อม